อ่า
ก็รู้สึกดีใจมากที่ว่าเอ่อมีโอกาสได้มาที่ไอคอนสยามในปีนี้ค่ะ ชอบชุดมาก แล้วก็ชอบบรรยากาศมากค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็ตื่นเต้นอะ
เออ
มันแบบ มันปึ้งอ่ะ
อ่
เอ
มันปึ้ง
อมันปึ้งมันปึ้งเออวันนี้ได้เป็นนางมโหธรเทวีด้วย
า อ่า กับกับนางมโหธรเทวี เออ
ดีใจมากเลยค่ะ ก็สีเป็นสีที่เราชอบด้วยค่ะ
อ่า
ก็สีม่วงแล้วก็มีแบบทัดดอกไม้อะไรอย่างงี้ก็เต็มที่น่ารักดีค่ะ
อ่า
ชอบ
ชุด
เออ
ชอบ
นี้มายังไงฮะใหม่รีวิวหน่อยฮะ
ชุดนี้เป็นของอาจารย์ไก่ค่ะ ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่ามูลค่า ยี่สิบ ล้าน ก็เป็นของเก่าจริง ๆ ค่ะ เป็นของใน
อืม
เป็นของที่มีอายุเป็นน่าจะเป็นร้อยร้อยปีค่ะมาให้ใส่ค่ะใช่
อืม อืมแฟนๆก็มา
จริงๆใหม่คิดว่าอันไหนยากที่สุดในการสวมใส่ชุดนี้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชุดไทยจะเป็นผ้านุ่ง
อ่าฮะ
ผ้านุ่งเย็บสดจะเป็นอะไรที่ใช้เวลาค่ะ แต่ว่าใหม่ก็ชอบทุกครั้ง เพราะว่าอย่างวันทองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ้านุ่งเย็บสดตลอด
อ่า
อ่าแล้วเครื่องหัวละเครื่องหัว
อืม
มีด้วยเหรอคะ
อ้าว
มีมีมี
เออมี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 
ล้อเล่น
เออ
ล้อเล่น สวยนะ
เอ
อ่าฮะ
สวยเลยค่ะเพราะใหม่ชอบมีทัดดอกไม้อะมันแบบ
อครับ
อ่า
อืม
มันมันแบบมัน
ทัดดอกสามหาว
มันเพิ่มเออดอกสามหาวใช่ มันเพิ่มความแบบหวานให้กับ
อ่า
กับปีนี้ค่ะ ใช่
ค่ะวันนี้แฟนๆมา
อย่างสร้อยเนี่ยทำไม
งานสงกรานต์ปีนี้
ให้กำลังใจเยอะเลย
สร้อยสร้อย
จ๋า
หลายคนก็เลยแซวว่าเป็นพิธีเช้าได้อยู่
ที่
เออ
ได้ไหม
ชุดนี้
ชุดนี้ได้พิธีเช้าได้อยู่
ได้เลย
โอเค เดี๋ยวถ่ายเป็น reference
เออ
อ่า รวมๆแล้วชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่อะใหม่
ยี่สิบล้านค่ะ
อื ม
อันไหนหนักสุดอะในในทั้งหมดที่สิบ
ค่ะ
แล้วตัวใหม่ค่ะน้ำหนักหนักสุด
ล้าน
อืม <laughs> เออ
อุ้ยทำไมขำแบบโอ้โห
ข่าวไงช่วยข่าวไงเออ
มารยาทขำแบบ แควกอ่ะ
หลายหลายคน
เออ
เออ
ชมบอกว่าดาวิเหมาะกับชุดไทยมากทุกเทศกาลงานบุญงานเอ่องานไทยอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
เออ ต้องต้องดาวิกาเท่านั้น
เออ
เฮ้ยเราก็คิดว่าเราเหมาะอยู่เหมือนกัน
เออ
พอตัวอ่ะพอตัวเราเป็น
อ่า
เออ
ใหม่เป็นคนที่ชอบใส่มากค่ะแต่ว่าคนก็จะบอกว่าเป็นลูกครึ่งอะไร
อ่า อ่า
อืม
ชอบใส่ชุดไทยเหลือเกินอะไรเงี้ยใหม่ก็
อ่
เออ
จะบอกว่าเนี่ยแหละลูกครึ่งไทยคนเนี้ยแหละชอบใส่ชุดไทยมาก
า
จริงๆมันมีความกังวล
เออ
หน้าเรา
ไหมด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งเนี่ยต้องมาใส่ชุดไทยมันกลัวมันไม่เข้ามา
ไม่มีไม่มีกังวลเลยค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นอะไรที่ชอบมากค่ะ
เออ
ก็อย่างที่บอกถ้ารู้จักใหม่แม่ใหม่ชอบดูลิเกอะ
อ่า
อืม
มันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดใหม่มาตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วอะค่ะ เรื่องชุดไทยเรื่องการละเล่นไทยแบบอะไรเงี้ยใหม่แบบใหม่ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าใหม่ก็ดีใจแหละคุณบอกใส่แล้ว
ใหม่ประกวดนางสงกรานต์แบบอืมอะไรหนูน้อยนพมาศโรงเรียนก็ประกวดมาแล้ว
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกปีใหม่ก็คือชุดไทยแบบว่าเลิศทุกปีเลยนะ
แต่ปีนี้น่าจะจะใส่บ่อยมากเพราะต้องถ่ายแม่หยัว
อ่า ว่าอ่าฮะ
อ่า
ถ่ายแม่หยัวก็ต้องใส่แต่ชุดไทย
อ่าฮะ
ค่ะแต่ว่าแม่หยัวนี้ก็คืออาจารย์อาจารย์ไก่เหมือนกัน
เอาเหรอ
ชุดของชุดอ่า
ทำชุดนี้ค่ะ ก็อาจารย์ไก่ก็ทำให้ใหม่ด้วย
จริงๆจริงๆพอพอถ่ายแม่อยู่อะเขาต้องดีไซน์ยังไงบ้างให้มันดูเหมาะกับยุคกับเหมาะกับเรา
เป็นชุดของอาจารย์ไก่
เท่าที่ใหม่ฟังนะเหมือนอาจารย์เขาแบ่งเป็นแบบ แต่ละคนก็จะมาจากไหนก็จะใส่ชุดตามบ้านเกิดตัวเองค่ะ
อืม
แต่
อืม
แต่ชุด
รายละเอียดอาจจะไม่รู้มาก
แต่ชุดของมันเป็นยังไงอ่ะในในช่วง
ชุดของใหม่ก็ใหม่มาจากลพบุรีค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ก็จะมีความเหมือนขอมมั้งมีความเหมือนอะไรเครื่องหัว
เครื่องหัว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน การตีความของทางอาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะ
เออ
อาจจะพูดแทนมากไม่ได้ต้องไปถามอาจารย์
อ่า
อ่า
สงกรานต์ปีนี้สำหรับใหม่เป็นไงบ้าง
ป่วยค่ะ
<laughs>
สงกรานต์ปีนี้ของใหม่ก็ admit ค่ะ
อ่า
ค่ะถอดสายน้ำเกลือมาเลยวันนี้
เป็นมันยังป่วยเป็นอะไรยังไง
ใช่ไม่ถอดสายน้ำเกลือมาไม่ไม่
ถอด
เออ
เจาะพรุนเลยค่ะตอนนี้
สายน้ำเกลือมาเลย
เออ
อ่า
สรุปอาการตอนแรกที่เข้า
ก็ไม่
เออเกิดอะไรขึ้นใหม่
โรงพยาบาลเป็นเพราะอะไรคะ
คือตอนนี้ถ้าแบบทุกคนตามใหม่ก็จะรู้ว่าใหม่จะใช้ชีวิตอยู่ที่จีน
อืม
บ่อยมากค่ะ จะเดินทางไปจีนบ่อย เพราะตอนนี้จะไปไปรายการที่จีนค่ะก็เพิ่งเปิดตัวไปก็เหมือนจะไปเดบิวต์ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ไปร้องไปเต้นก็อาจจะใช้ พละกำลังแล้วก็การพักผ่อนที่น้อยแล้วก็ความเครียดที่เยอะ มันก็เลยส่งผลต่อร่างกายค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ่อนเพลียมากๆประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เออ เออตอนตอนที่
ไปเช็คไป recheck ร่างกายกับคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้าง
ก็ทุกอย่างเกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่ำหมดเลย น่าจะแบบมีการติดเชื้อหรือแบบ เออ เอ่อ วูบเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ่าฮะ
จริงๆตอนแรกมันเกิดจากอาการอะไรต้อง
อืม
admit นะมันมีสัญญาณอะไรบอก
ความดันต่ำอยู่แล้วค่ะใช่ความดันต่
อื ม
แล้วแล้วในหน้ามืดหรือว่า
ำหน้ามืดเป็นลม
พี่เต๋อก็พาไปเลยหรือ
อ่า
ใช่
ไปเองฮะ
ไปไม่ไปหลายครั้งมากเลยไม่มีคุณแม่พาไปไม่ไปอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าบุรุษพยาบาลล้อหล่อ
พี่เต๋อ
เออเฝ้าค่ายเฝ้า
เต๋อเออดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีดูแลดีมาก
ค่าย เออ
ดีมากเลยเหรอ
ดูแลดีมาก
เออไม่
ไม่ถ้าเป็นอย่างนี้ใหม่ต้องเบรกเบรกงานไม่เอาจริงๆเพราะ
ไม่ก็อยากเหมือนกันค่ะแต่มันทำไม่ได้เลยอะ
เออ
เออ
อย่างมาวันนี้ก็ต้องมา
ค่ะ
อ่า
ใช่เหมือนแบบ คือเหมือนใหม่หมายว่าใหม่นอนซมอยู่กับที่อาจจะป่วยหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลยอ่านลองมาดูอะไรเงี้ยค่ะทำให้เต็มที่
อืม อืม อ่า
ยิ่งพูดเรื่องป่วยยิ่งรู้สึกป่วย
อ่า
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลใครดุกว่ากัน
ไม่แล้วถ้าเนี่ย
ฮะ
ระหว่างหมอกับบุรุษพยาบาลที่ดูแลใหม่ใครดุกว่ากัน
เออพี่เต๋อดูไหมมาทำงาน
เออ
เออ
พี่เต๋อไม่เคยดุเลยอะพี่แจ๊ค
เออ
นะไม่เคยดุเลยค่ะไม่เคยดุเลย
เออ แล้วเขาว่าไหมแบบว่าเออยังมาทำงานอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เออเขาให้ใหม่อยู่ไหม
ไม่เคยว่าเลยค่ะ ก็ต้องมาทำสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบเอาไว้ค่ะ
เออ
ใช่ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะไหวค่ะ
อ่า
ใช่ว่าอันนี้ก็ดีโชคดีได้เปลี่ยนรองเท้านิดนึง
เออ
อืม
ถ้าถามใน part ของการแพทย์นะเขาให้แนะนำดูแลตัวเองยังไงหรือว่าขั้นตอนการรักษาทำยังไง
ให้นอนแล้วให้พักค่ะ
อืม
อ่า
ซึ่งวันนี้ก็เลยต้อง
จริงๆใหม่ใหม่กลัว
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามห้ามห้ามรักหมอ
ห้ามรักหมอ
อ่า
ห้ามตายห้ามทุกอย่าง
โอ้หมดนะ
เออ
ห้ามไปทุกอย่างเลยค่ะ
จริงๆจริงจริงๆใหม่มันกลัวเรื้อรังไหมกลัวมันสะสมจนแบบว่า
กลัวมากเลยค่ะกลัวมากกลัวมากๆเลยแต่ว่า
อืม
ก็เดี๋ยวเสร็จจากอีเวนต์นี้ก็จะกลับไปนอน
อ่า
ก็คือกลับไปให้น้ำเกลือเหมือนเดิม
อืม
ไม่ค่ะ ก็กลับไปนอนที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้ามีเวลาตื่นมาอาจจะไปอัดวิตามินไป
อ่า
ดริปวิตามิน แล้วก็หมอเช็คตรวจเกล็ดเลือดอีกอะไร
ตอนนี้สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ใหม่
อืม
เต็มให้เต็มเต็มเท่าไหร่
เต็มร้อยเท่าไหร่
มันน่าจะถึงห้าสิบแล้วเนี่ยนะ
เอา
ยี่สิบไหม
โอ้
ยี่สิบโอ้ย
อุ้ยเลยเหรอ
อีแปดสิบมันคืออะไรอยู่ไหนอยู่โรงพยาบาล
เออ
อีกโอ้ยแปดสิบไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
อืม
อ่าอ่า
นี่หยิกตัวเองอยู่ให้แบบรู้ว่ามียังมีชีวิตอยู่
ทำไมพี่ถามว่า ใหม่ใหม่ถามใจตัวเองไหมว่าต้องสู้แค่ไหนเพราะร่างกายเราก็ไม่ไหว
มองบ้านแล้วก็ต้องสู้
เออ
ขนาดนั้นเลยดาวิกา
หรือว่ามองพี่ก้าว
ไม่ค่ะหนูหนูว่ารับงานไปแล้วเลยต้องทำค่ะ
ไม่ อืม ทีนี้เราต้องหาสล็อตงั้นว่าเออจะต้องเว้นแล้วล่ะบางช่วงที่จะได้พักผ่อนอะไร refresh ตัวเองอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืมอืม
มีไหมปีนี้ช่วงจังหวะว่างที่แบบสามารถจะพักได้ยาวๆอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่สามารถตอบว่าได้ไม่ตอบได้ค่ะไม่จะไปหาคิวพักค่ะ
เออ เออไม่ไม่คิดว่าจบจากตรงนี้จะต้องกลับไปอีกรอบไหม admit อีกรอบไหม
ลองดูก่อน
เออ
ลองดูว่าปวดท้องไหมเพราะอยู่ก็
แต่ตอนนี้คือโอเคอยู่ใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็โอเค
อันนี้อันนี้มันถือเป็นโรคประจำตัวเลยมั้ยเพราะว่ามันเกิดหลายรอบ
ไม่ค่ะมันก็เพิ่งเป็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ใช่
มันมีผลจากช่วง
จะเป็นอีกแล้ว
อ่า
เฮ้ย
เอาเหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
จะลง
ยังยังยัง
อย่าเพิ่ง
จะลง
อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต่ออย่าเพิ่งลง
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มรักทุกคนนะ
เออ
เปลี่ยนพี่ต้องเปลี่ยนผ้าถั่วเลยนะถ้าลงตรงนี้ลูก
เออ
พี่ปล่อยดูเถอะ
เออเอาไม่ฝากหน่อยละกันค่ะ
เออ เดี๋ยว อ่าฝากหน่อย
อ่ะอวยพรอวยพรอวยพรวัน
ให้เอออวยพรสงกรานต์
เอาไว้
สงกรานต์
ให้คนดูแลสุขภาพไป
วันวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วย
ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน
หมายถึงเราหรือ
เออ
ใหม่นะคะ
มาถึงเราหรือใคร เอาเอามามาอีกทีอ่ะอวยพรวันสงกรานต์คนไทยหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขสนุกสนานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ